หมายถึงสังโยชน์ 5 อย่าง คือวิจิกิจฉาสักกายทิฏฐิ อันแรกสักกายทิฏฐิ กาย มีความติด อยู่ในกาย เนี่ย แต่สักกายทิฏฐินี่ มองเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา กายนี้ไม่ใช่เรา วิจิกิจฉาความสงสัย สงสัยในธรรม สงสัยในการปฏิบัติของตัวเอง พอปฏิบัติไประยะหนึ่งนะนักปฏิบัติมันจะสงสัย เอ๊ะเราทำไปนี้ทำไปเพื่ออะไร มันจะได้อะไร เดี๋ยวมันก็ลังเลสงสัยกันแต่อันนี้ไม่สงสัย อันนี้ดับไป สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ศีลพจน์คำว่ารูปคำในศีลพจน์อันนี้ก็ไม่มีเพราะปฏิบัติไปแล้วมันจะเป็น เรียกว่า ศีล มันจะเป็นศีลสังวร หรืออธิศีลอธิจิตเนี่ย ถ้ามีอธิศีลอธิจิตเกิดขึ้น ไอ้สีลัพพตปรามาสมันก็ดับไป แล้วก็ปฏิฆะ ไอ้ความ ไอ้กระทบกับทั้งในใจ ไอ้ตัวปฏิฆะนี่ อันนี้ก็สำคัญเวลา มีคนพูด อย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมันก็เกิดการปฏิฆะ อันนี้จะไม่เกิด แล้วก็อันสุดท้ายกามฉันทะกามราคะ แค่ดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกนี่ คือไม่ต้องไปดูอะไรเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นสนใจแต่ลมหายใจอย่างเดียว อันนี้ ทำให้โอรัมภาคิยสังโยชน์ 5 อย่างสิ้นไป